สวัสดีค่ะ
สวย เฮ้ยทำไมเดินชุดว่ายน้ำดีจังเลยวันนี้เดินแบบว่าตกใจเลยสับ
เอ้าเขาก็ต้องมีลูกเล่นสิคะ
ที่สุดชุดว่ายน้ำ
เขาก็ต้องมีลูกเล่นสิคะ
ใช่แบบว่า ทิ้งดุนนานมาก
<laughs>
ราตรีก็สวยราตรีเลิศ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นี่ปล่อยสุดเลยใช่ไหม
ยังค่ะ ให้ตัวเองแค่ 9.5
แล้ว final อีกใช่ไหม
อ้าว final ต้องเตรียมแพมเพิร์สสองชั้นนะอย่าว่าไป
แรงมากมันเป็นยังไงเป็นยังไงมันจะเยี่ยวแตกใช่ไหม
มันเยอะแต่ก็วันนี้มาก็แบบโพสเฟซบุ๊กไปแล้วว่าแบบว่าเอออย่าลืมใส่แพมเพิร์สกันนะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเยอะจริง
เยี่ยวจริงเยี่ยวจริงข้างหลังเธอได้ยินเสียงกรี๊ดไม่รู้รู้ป่ะไม่รู้แต่ฉันได้ยินเสียงกรี๊ดดังมากเลยเออ
ได้ยินทั้งฮอเลยค่ะ มาจากทุกที่เลย
เสียง โอ้ยเสียงกรี๊ดมารีม่าดังมาก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออ เราเหลืออะไรอีกเนี่ยที่ต้องแบบว่าเตรียมไว้ final เหลือคิดว่าตัวเองเหลืออะไรอีก
เหลืออะไรอีกเหรอคะ จริงๆมันก็ไม่เหลือแล้วแหละ แต่ว่าเราก็เรียนรู้ทุกวัน บอสให้คำติชมอะไรมาเราก็เปลี่ยนแปลงทุกวัน
เออ
เพราะว่า
เออ
บอสคือ เดาใจไม่ได้
เออพรุ่งนี้ชุดfinal ชุดราตรีสีอะไรคะ
ก็เหมือนเดิมค่ะ เขาให้ใส่ชุดเดิมใช่
อ๋อชุดเดียวใช่ไหม
ใช่
อุ๊ยมีปีกมีเคปปังๆมันมงเนาะ
เหมือนมงเนาะ <laughs> ใช่
<laughs> สวยสวย
เดี๋ยวต้องไปแล้วค่ะ เดี๋ยวตกรถ
โอเคค่ะ มาขอกำลังใจสุดท้ายหน่อยเร็วฮะ
โอ้ยขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ
6,000 people โอเค
Hi 6,000 people
In English จ้ะมีคนฟิลิปปินส์ดูอยู่ด้วย
ขอ ไปจริงๆ Oh really? Hi
Yes.
Mabuhay <laughs> Hi ก็เป็นกำลังใจให้มาด้วยนะคะ 30 เมษายนนี้วัน final ค่ะ Thank you for always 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 supporting me and see you on finals 30 April ค่ะ
อืม น่าสวยมาก
Bye
ขอบคุณค่ะมารีม่าโชคดีนะมาดู
Bye รีบวิ่งก่อนเดี๋ยว
เอาไปไปไปหน้าสวยมาก
จะโดนทิ้งบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ พี่ก็หน้าสวยมาก